ในส่วนของ SAP Business One เนี่ยเขาก็จะมีโมดูลในส่วนของ Fixed Asset รองรับอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการผูกผังบัญชีในส่วนของ Fixed Asset ให้ถูกต้องก่อนในตาม Asset Class นั้นๆนะคะ ซึ่งระบบนะคะเขาก็จะมีเลือกนะคะ ให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะผูกผังบัญชีตามในรูปแบบไหนนะคะ การบันทึกบัญชีในส่วนของพวกค่าเสื่อมนะคะ เราจะ posting of depreciation แบบเป็นอะไรนะคะ จะเป็น indirect นะคะ หรือเป็น direct posting of retirement นะคะ เวลาเราขาย เราจะบันทึกการขายแบบไหน จะเป็น net หรือจะเป็น gross ถ้าเราเลือกนะคะ indicator indirect นะคะกับ net นะคะ เราจะต้องมาผูกบัญชีนะคะ ในส่วนของที่เป็น net นะคะ ว่าเราจะบันทึกบัญชีแบบไหน แต่ถ้าเราเลือกนะคะที่เป็น gross เราก็จะต้องเลือกผูกผังบัญชีในส่วนของ gross ให้ถูกต้อง ดังนั้นเราจะต้องดูก่อนว่าในส่วนของธุรกิจของเรา เราเลือกการบันทึกบัญชีแบบใดนะคะ เพื่อให้เราสามารถนะคะนำงบการเงินไปวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ในหน้าของ Fixed Asset เรานะคะ ถ้ากรณีที่ลูกค้ามีในเรื่องของมาตรฐานการบัญชี อย่างเช่นพวกยานพาหนะ เราก็จะต้องเซตในเรื่องของ depreciation area ที่เป็นมาตรฐานการบัญชีด้วย ระบบนะคะเขาจะคำนวณค่าให้ แต่จะไม่บันทึกบัญชีเดบิตเครดิตให้ เราสามารถเอาส่วนที่เป็นมาตรฐานการบัญชี ไปวิเคราะห์ในเรื่องของการปรับปรุงในภงด 50 ได้ ระบบก็จะรองรับในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องดูว่าโครงสร้างหลักๆของเรามีอะไร และจะต้องมีการ configuration แบบไหนนะคะ ถัดมานะคะก็คือในส่วนที่เรามีการเลือก ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะเลือกเป็น indirect และ net นะคะ ซึ่งระบบนะคะเขาจะมีการนะคะหาค่าการเดบิตเครดิตให้เราเลยว่าถ้าเราเลือกเป็น indirect นะคะเขาก็จะมีการดึงมาเลยว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะคะ จะบันทึกบัญชีขาเดียว แต่ถ้าเราเลือกเป็น indirect gross นะคะเขาจะมีการบันทึกบัญชีนะคะกำไรขาดทุนจากการจำหน่ายทรัพย์สินนะคะ ทั้งเดบิตและเครดิตให้เราหักล้างเอาเองนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว direct นะคะ จะไม่ตอบโจทย์ทางฝั่งบัญชีตรงที่ว่าเวลาเราบันทึกนะคะ เราต้องการเห็นทั้งตัวสินทรัพย์ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเราเลือก direct เนี่ยเขาจะมีการ net ให้เราเลยนะคะ ดังนั้น เวลาลูกค้าเลือกนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเลือกเป็น indirect แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกเป็น net หรือเป็น gross เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องดูว่าส่วนไหนนะคะเหมาะสมกับธุรกิจของเรา และการบันทึกบัญชีในรูปแบบของบริษัทของเรา